และนอกจาก Siren Head จะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่โด่งดังที่สุดของ Trevor Henderson ในปี สองพันสิบแปด นี้ Cartoon Cat ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นสัตว์ประหลาดแล้วก็โด่งดังไม่แพ้กัน วันนี้มาพบกับเรื่องราวที่น้องๆอยากฟัง Cartoon Cat สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับมาฟังสตอรี่ในวันนี้อยู่กับผมนิกกี้เช่นเคยครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องราวของความลึกลับความน่าสะพรึงกลัวแล้วก็ตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกห้ามพลาดที่จะกดติดตามช่อง Nickymouth นะครับเพราะว่าเรามีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเราก็เรื่องลี้ลับมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังสัปดาห์ละสามคลิปครับที่สำคัญนะครับเปิดการแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดความบันเทิงในรูปแบบของความสยองขวัญแบบนี้เพราะทุกๆอย่างบนรอบตัวเรานี้มีด้านมืดครับและนิกก็เชื่อว่าด้านมืดคือด้านที่สนุกครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครมี fan art ก็สามารถส่งกันเข้ามาได้นะครับทั้งทางอีเมลแล้วก็ทางแฟนเพจจะได้เอามาแชร์กับเพื่อนๆดูแบบนี้ครับผมในวันนี้เป็นเรื่องราวที่นิกไล่อ่านคอมเมนต์แล้วก็พบว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น้องๆอยากรู้อยากให้นำมาเล่าให้ฟังกันมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลยครับซึ่งนั่นก็คือเรื่องของ Cartoon Cat ครับผมสำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยนิกได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Siren Head ไปแล้วนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับ Cartoon Cat ซึ่งเป็นอีกตัวละครอีก character หนึ่งที่ Trevor Henderson เขาได้สร้างขึ้นมาและมันก็มีความโด่งดังน่ากลัวน่าสยองขวัญเป็นที่รู้จักและก็เป็นที่สนใจของใครหลายๆคนเลยครับถ้าหากว่ามั่นใจว่ากดไลค์ให้กับคลิปนี้แล้วก็เตรียมตัวไปพบกับ Cartoon Cat ได้เลยครับผม ย้อนกลับไปในวันที่ สี่ สิงหาคมปี สองพันสิบแปด มีภาพของตัวการ์ตูนที่เป็นลักษณะของตัวการ์ตูนยางสีดำขนาดใหญ่นั่งอยู่ในตึกร้างครับภาพนี้ถูกโพสต์โดย Trevor Henderson ศิลปินชาวแคนาดาซึ่งสิ่งมีชีวิตนี้มีลักษณะเป็นแมวสีดำมีดวงตากลมโตขนาดใหญ่ครับมันมีฟันที่แหลมคมและมันก็แสยะยิ้มแขนขายาวแล้วก็สวมถุงมือสีขาวเขาได้ให้คำบรรยายเกี่ยวกับรูปภาพของเขาว่าพวกมันเหมือนกับการ์ตูนเรื่องโปรดของคุณถัดมาครับในวันที่ สิบ สิงหาคมของปีเดียวกันภาพที่สองเนี่ยได้ถูกปล่อยออกมาเป็นภาพของแมวตัวเดิมที่กำลังเดินเข้ามาหากล้องพร้อมกับการแสยะยิ้มที่น่าขนลุกครับแล้วก็มีคำบรรยายที่ใต้ภาพว่าสิ่งที่พวกเขาพบในห้างสรรพสินค้าร้างภาพนี้เนี่ยถือว่าเป็นภาพแรกที่ทำให้คนทั่วโลกในโลกโซเชียลเนี่ยได้รู้จักกับ Cartoon Cat กันมากขึ้นครับซึ่งเราเนี่ยได้เห็นเขาอย่างชัดเจนมากขึ้นครับในรูปแบบของการ์ตูนแมวสีดำที่มีหัวกลมหูแหลมแล้วก็แขนขายาวโดยที่เขาเนี่ยไม่มีหางครับและหลังจากนั้นครับห้าวันถัดมาในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ก็ได้มีภาพของ Cartoon Cat ภาพที่ สาม ถูกโพสต์ออกมาครับ พร้อมกับคำบรรยายใต้ภาพว่าความคลาสสิกทั้งหมดกำลังจะกลับมา ภาพที่ สาม นี้เป็นภาพของแมวตัวเดิมครับ เป็น Cartoon Cat ที่ยืนอยู่กลางทางแยกในเวลากลางคืน เป็นภาพที่มีไฟส่องไปหา Cartoon Cat ครับ แล้วก็เป็นเพียงภาพเดียวที่เขาบอกว่าสามารถเห็นขาของ Cartoon Cat ได้อย่างชัดเจน เท้าหรือว่าขาของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นลักษณะของท่อยางแบนๆครับที่ไม่มีนิ้วเท้าครับ และนอกจากนี้เนี่ยคอของเขาก็ยังยาวลงมากองบนพื้น เหมือนกับสายยางที่ดูน่ากลัวแล้วก็น่าสยดสยองครับ หลังจากนั้นเนี่ยทางผู้สร้าง Trevor Henderson ก็ได้มีการโพสต์ภาพของ Cartoon Cat ออกมาเรื่อยๆ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก กันยายน เป็นลำดับครับทำให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้จักกับ Cartoon Cat กันมากขึ้น จนกระทั่งในวันที่ สิบ ตุลาคมก็ได้มีการโพสต์ภาพ Cartoon Cat ออกมาอีกครั้ง พร้อมกับข้อมูลของมันบางส่วนครับ ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่เห็น Cartoon Cat ได้อย่างชัดเจน เราเห็น Cartoon Cat ที่มีรอยยิ้มกว้างแล้วก็ฟันแหลมคม เต็มไปด้วยเลือดครับ เหมือนกับว่ามันไปทำร้ายใครบางคนมา ข้อมูลของมันถูกเปิดเผยออกมาแค่บางส่วนครับ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์กับตัวการ์ตูนในยุคของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถ้าหากใครที่เกิดไม่ทัน แน่นอนว่าหลายๆคนน้องๆเนี่ยเกิดไม่ทันกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ การ์ตูนคลาสสิกในช่วงยุคของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ยเขาจะออกแบบมาในลักษณะของการ์ตูนขาวดำที่มีลักษณะเหมือนกับท่อยางครับ บางครั้งเนี่ยสามารถยืดหดได้แล้วมันก็มีการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาด ลักษณะการออกแบบตัวละครแล้วก็ตัวการ์ตูนในยุคนั้นเนี่ยเราเรียกว่า Rubber Horse ครับ
Magic mirror in my hand, who's the fairest in the land?
Cartoon Cat เนี่ยถูกระบุว่ามันเป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุดในบรรดาคอลเลกชันตัวประหลาดของ Trevor Henderson แต่จากรายละเอียดแล้วก็เรื่องราวของ Cartoon Cat เนี่ยกลับไม่พบว่ามันเคยฆ่าใครหรือว่าก่อเหตุการณ์ที่เลวร้าย ดูเหมือนกับว่ามันจะเลือกเล่นงานเหยื่อที่เป็นรายๆไปครับ จากการที่มีคนเนี่ยเข้าไปใกล้กับถิ่นที่อยู่อาศัยของมันเท่านั้น ไม่เหมือนกับสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งของ Trevor Henderson ครับที่มีชื่อว่า Man with Upside Down Face ซึ่งเขามีประวัติของการฆาตกรรมหมูที่น่ากลัวกว่า Cartoon Cat ครับ จากคำบอกเล่าของ Trevor Henderson เนี่ย Cartoon Cat จะเลือกเล่นงานเหยื่อด้วยการโจมตีหรือลักพาตัว เฉพาะคนที่ล่วงล้ำเข้าไปในอาณาเขตของมันเท่านั้น แต่ก็อย่างที่บอกครับยังไม่มีประวัติของการที่มันจะไปฆ่าใครเลยสักคนครับ ภาพลักษณ์โดยทั่วไปของ Cartoon Cat นั้นอาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละครั้งที่มันปรากฏตัว อย่างเช่นรูปแบบของเท้าหรือว่าขนาดตัวที่อาจจะสูงเท่าตึก หรือตัวเล็กกว่านั้นครับ เนื่องจากว่ากันว่าที่มาของมันเนี่ยมาจากการ์ตูนในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งจะมีลักษณะของการเป็นยางเป็นท่อยางครับทำให้เขาเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองได้อย่างอิสระ สามารถยืดได้หดได้หรือว่าบีบอัดขยายตัวของเขาเองได้เช่นกันครับ เทรเวอร์เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเล่าหรือว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับความชั่วร้ายของมันมากนัก ว่ากันว่าข้อมูลของมันเนี่ยถูกปกปิดไว้มากที่สุดครับ เทรเวอร์เนี่ยบอกสั้นๆว่าเขาชั่วร้ายแล้วก็เป็นอันตรายมากครับ ทีนี้เรามาดูความร้ายกาจของเขาครับว่าเขาเนี่ยร้ายกาจยังไงบ้าง Cartoon Cat สามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างของเขาได้ครับเหมือนกับการออกแบบตัวการ์ตูนในยุคของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เขาจึงสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างของเขาได้อย่างอิสระครับสามารถยืดหดแขนขาได้และที่น่ากลัวที่สุดคือเขาสามารถแหกกฎฟิสิกส์ต่างๆได้ครับจึงทำให้เขามีพละกำลังและก็ความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าสิ่งมีชีวิตแทบจะทั้งหมดทั้งมวลในบรรดาคอลเลกชันของ Trevor Henderson ครับหลังจากที่นิกได้หาข้อมูลลึกลงไปเนี่ย Cartoon Cat เขามีเรื่องราวที่น่าสนใจครับเขาบอกว่า Cartoon Cat เนี่ยอาจจะมาจากเรื่องราวของการ์ตูนตัวหนึ่งที่โด่งดังมากในยุคของปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นั่นคือตัวการ์ตูนขาวดำที่มีชื่อว่า Felix the Cat ตัวการ์ตูนตัวนี้ถูกสร้างขึ้นโดยแพทซูลิวานแล้วก็ออตโตเมสเมอร์พวกเขาทั้งสองคนสร้างมันขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคของการ์ตูนเงียบ Felix the Cat เป็นตัวการ์ตูนแมวสีดำครับที่มีลักษณะของลูกตากลมโตแล้วก็มีรอยยิ้มที่กว้างว่ากันว่าเขาเป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากที่สุดตัวหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกเลยครับถึงกับขนาดที่ว่าสามารถดึงดูดผู้ชมให้เข้ามาดูภาพยนตร์ของเขาได้มีภาพของเขาเนี่ยประดับประดาอยู่ตามสถานที่ต่างๆรวมถึงสินค้าที่ผลิตออกมาในรูปแบบของเขาครับเช่นสินค้าเซรามิกของเล่นหรือโปสการ์ดและนอกจากนี้เนี่ยดังถึงขนาดที่ว่ามีเพลงที่ถูกเขียนถึงเขาครับโดยวงดนตรีเพลงแจ๊สที่มีชื่อว่า Paul Whiteman เพลงนี้ถูกแต่งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม มีชื่อว่า Felix Keep on Walking ครับ เรียกได้ว่าในสมัยนั้นเนี่ยเป็นยุคสมัยของ Felix the Cat เลยก็ว่าได้ แต่ความสำเร็จนั้นมันไม่ได้อยู่ตลอดไปครับ ในช่วงปลายของยุค สองสิบ เนี่ยการ์ตูนเสียงก็เริ่มเข้ามาแทนที่การ์ตูนเงียบ อย่างเช่นเรื่อง Nickymouth ครับ Nickymouth ได้เริ่มเข้ามาอยู่ในใจของใครหลายๆ คนแทนที่ Felix the Cat ที่กระแสความนิยมของเขาเนี่ยค่อยๆจางหายไปครับ และถึงแม้ว่าซูลิวานแล้วก็เมสเมอร์เนี่ยจะพยายามทำเขาให้กลับมาใหม่ โดยการทำให้เขากลายเป็นการ์ตูนเสียง แต่ว่าเป็นที่น่าเศร้าใจครับว่า Felix the Cat ก็ประสบกับความล้มเหลว แล้วก็เงียบหายไปในที่สุดครับ และด้วยเหตุนี้ครับจึงมีการสันนิษฐานว่า Cartoon Cat ก็คือ Felix the Cat ที่ถูกทอดทิ้งให้หายไปในความทรงจำของใครหลาย ๆ คน และในปี สองพันสิบแปด นี้มันฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง ในฐานะสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว แล้วก็ร้ายกาจครับ น้องๆคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ ที่ Cartoon Cat จะมาจากเรื่องราวของ Felix the Cat อย่างที่พี่นิกเล่ามา ต้องยอมรับกับน้องๆนะครับว่าตอนแรกเนี่ยนิกคิดว่า Cartoon Cat มันไม่ค่อยน่ากลัวครับ แต่ว่าพอได้ศึกษาแล้วก็ได้ค้นคว้า research ข้อมูลเกี่ยวกับมันไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีภาพแล้วก็คลิปที่เกี่ยวกับ Cartoon Cat เฮ้ยมันน่ากลัวเหมือนกันนะ หลายๆ ภาพหลายๆคลิปเนี่ยน่าสยองขวัญมากๆเลยครับจากการเคลื่อนไหวที่แปลกๆ ดวงตากลมโต ปากอ้ากว้าง เห็นฟันที่มีรอยเลือด ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวแล้วก็ร้ายกาจสยองขวัญที่สุดอย่างที่ Trevor Henderson ได้บอกไว้ก็ได้ครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของ Cartoon Cat ครับ สัตว์ประหลาดที่ร้ายกาจที่สุดในช่วงปี สองพันสิบแปด ที่ใครหลายคนถามกันเข้ามาครับ จริงๆแล้วข้อมูลของ Cartoon Cat เนี่ยมีไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนกับ Siren Head ที่นิกเคยทำคลิปไปในครั้งที่แล้ว เอาเป็นว่าถ้าหากว่าใครอยากให้นิกเล่าเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับ ถ้ามีเรื่องไหนที่น่าสนใจเนี่ยรับรองว่าจะไปหาข้อมูลแล้วก็นำมาเล่าให้กับน้องๆฟังอย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นี่คงต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วก็เจอกันใหม่กับความสยองขวัญในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ